เลยจะถ้ามีหลายแพ็คก็เอาไปแพ็คหนึ่งเลยก็ได้นะครับหลวงตาไม่ได้ห่วงไว้นะครับ ถือว่าเป็นของสิริมงคลนะครับที่ได้จากหลวงตานะครับ
นำเสนอเรื่องราวให้พี่น้องรับชมนะครับไม่ว่าจะที่เกี่ยวกับ ไหนเบอร์นะครับ เบอร์ก็คงไหนไม่มีนะครับพี่น้อง พี่น้องรับชมนะครับ วัดหนองกระทุ่มครับ
ถึงหน้าวัดหนองกระทุ่มแล้วนะครับ
อำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ พี่น้องบอกว่าตั้มต้องใส่เบอร์โทร จากอาจารย์จริงๆแต่ว่ามันทำไม่ได้เลยพี่
สวัสดีทั้ง550ท่านนะครับเช้าวันนี้ขึ้นมาเร็วมากนะครับวันเสาร์นะครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ
ที่มันใส่ให้แต่บอกว่า มันในช่วงปิดแดงนะครับยังใส่ไม่ได้
555แล้วนะครับสาธุครับ
เดี๋ยวใส่ได้เดี๋ยวใส่ไว้นะครับ วัดหนองกระทุ่มแล้วนะครับพี่น้อง ครับผมสาธุครับ วันนี้ยังไม่มีแดดนะครับตอนเช้าแต่ว่าอาจารย์อากาศร้อนอบอ้าวมากครับ
ตอนนี้หลวงตาอยู่เขตอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ฝากพี่น้อง 349ท่านนะครับ
ผ่านหน้าวัดหนองกระทุ่มมาแล้วนะครับ
พี่น้อง แล้วเนาะก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับทางเพจ
มุ่งหน้าอำเภอบางระจันครับ14 กิโล
นะครับ ตามทางเพจตั้มน้ำชื่อ กดติดตามทางช่องยูทูบ
ทางหลวงหมายเลข3032 นะครับ
ช่องยูทูบศรัทธาหลวงตาบุญชื่นด้วยนะครับ เป็นสถานที่แม่สาธุชนทุกท่านนะครับพี่น้องครับ
อำเภอค่ายบางระจันนะครับตรงนี้นะครับเนาะยังไม่ใช่อำเภอบางระจันเนาะ
เดี๋ยวให้แล้วตั้มพี่น้องบอกเพื่อนะครับเข้ามา ไม่มีครับขอบคุณมากครับ โทรเข้าได้แล้วครับ ขอบคุณมากพี่น้องหลายคนหลายท่านครับยังอยากจะเข้ามาขอนะครับ หลายคนหลายท่านท่านก็เข้าไปโดนแต่เพจปลอมเนาะพี่น้องครับ พี่น้องทาง ฟ้าสุพรรณชัดครับพี่น้องทางสุพรรณบอกว่าชัดนะครับ ที่สัญญาณนะครับขอบคุณมากที่ครับ แชร์แล้วนะพี่น้องบอกว่าแชร์แล้วตอนนี้ก็284ท่านแล้วนะครับ นะครับก็วันนี้มีหลายคนฟังมาพี่น้องขอบคุณมากเลยนะครับ ช่วยแชร์ช่วยกดไลค์
อ่ะกู้ภัยถือนะ
ครับผม
เอาเจอคนป่วยค่อยให้เขาคนแก่คนพิการ
ครับผม
<laughs> ได้คนช่วยถือนมนะครับหนักนะครับหนักมาก
รบกวนไลฟ์สดเดินข้างๆหน่อยนะคะ
ครับ
ตั้มครับ ก็ไลฟ์ ทาง น้อง
พอไหม ได้เยอะอยู่
สาธุสาธุครับ จากของเราเนาะพี่น้องเนาะ
ทันไหม
ก็ ช่วยต่อพี่น้องเราได้นะครับ
<laughs> เดินไปเรื่อยนะครับวันนี้เนนเดินได้เยอะนะครับหลายกิโลนะครับ
ว่า พี่น้องเราจะเยอะน้อยถ้าเยอะก็จะเดินได้ช้า
วันนี้เนนเดินได้หลายกิโลนะครับ
สามเณรไม่ทันนะครับ
ครับ
ไม่ใช่จะได้วิ่งแล้วเพราะสามเณรน้อย
<laughs>
ตอนนี้ผมจะให้ขึ้นหลัง เณรขึ้นไหม เณรขึ้นหลัง จะให้สามเณรขึ้นหลังสามเณรขึ้นหลังไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้จะเดินอย่างเดียว นะครับเพราะติดโซ่มาหนาแน่นเลยนะครับตอนนี้ สาธุสาธุครับ
ครับ พัฒนาสาธุครับให้เด็กเลยอ่ะหลวงตาให้จ้ะเอาไว้กิน
ท่านเนาะที่ช่วย เป็นกำลังใจให้กับ ตามดำซิ่งนะครับ
โอ้ยหนัก เดี๋ยวผมเอานมอย่างเดียวเพราะผมจะไปไว้มอบคนแก่ <laughs> คนป่วยคนพิการ เดี๋ยวมีรถมาเก็บนะครับครับ โอ้ครับ <laughs> เนนเดินได้เยอะแล้วนะครับวันนี้เดินได้หลายกิโลมากเลยเก่งมากเลย
พี่น้องก็เริ่มจะ
ถูก
เข้ามากันเรื่อยๆนะครับ
หลวงตาให้เด็กนะครับครับ
พี่น้องที่ท่านรู้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตลงให้เรื่อยๆครับไม่ทิ้งพี่น้อง
ครับ เก้า
จะถ่ายคลิปด้วย ที่ลงยูทูบด้วย
ขอบคุณครับ
ญาติตายายหลายท่านท่านรอชมอยู่นะครับ ใช่แล้วครับพี่น้องพี่น้องครับ พี่น้องครับ
บ้านหนองสับฟากนะครับหมู่หนึ่งนะครับ
ดูหน้าที่ติดตามดูทุกวันดูทั้งวัน รักกันตั้มสาธุครับโอ้ยขอบคุณมากเลยพี่
บ้านหนองสับฟาก
วิ่งตรงไปไกลๆก่อนนะไม่ดักนะไม่ดักทีเดียวนะ
ตำบลหนองกระทุ่ม
ข้างๆหน่อยข้างๆไกลๆหน่อย
จากหน้าเลยพี่เด้อ เข้าได้ครับ
หมู่หนึ่งนะครับบ้านหนองสับฟากนะครับตำบลหนองกระทุ่มนะครับอำเภอค่ายบางระจันนะครับยังไม่ใช่อำเภอบางระจันนะครับเป็นอำเภอค่ายบางระจันนะครับ
โอ้ย เยอะมากพี่น้องครับ
อนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจันนะครับ เตาเผาแม่น้ำน้อยวัดพิกุลทองนะครับ
ตอนนี้ก็334แล้วน้องพี่น้องเริ่มเข้ามาเรื่อยๆครับ ไลฟ์ทางช่องยูทูบมีพี่น้องเข้ามาฟังกับท่านนะครับ ไลฟ์ทางยูทูบพี่น้องเข้ามาฟังกับท่านแต่ไลฟ์ทางเพจ นะครับที่ไลฟ์ใหม่ๆเนาะพี่น้องอาจจะพี่น้องยังไม่รู้ก็เยอะนะครับ ตามเดี๋ยวส่งให้ช่วยพี่ อัปเดตตั้มน้ำซิ่งก็ตั้มน้ำซิ่งนะครับให้ยูทูบก็ตั้มน้ำซิ่ง แล้วก็ช่องยูทูบเพิ่มมาอีกก็จะ ศรัทธาหลวงตา
ในหันเสื้อบางระจันให้ดูหน่อยสิข้างหลังข้างหลังนี่โอ้โห บางระจันตัวจริงนะครับ
เดินไปทางไหนสายไหน
ก็ไปถึงบางระจันเลย
ไปบางระจัน
บางระจันสิงห์บุรี <laughs> โอ้ชุดอันนี้ชุดแถวนี้เลยใช่ไหม
อันนี้ที่ค่ายค่ะ
โอ้ชุดค่ายบางระจันนะครับสาธุครับ <laughs> เห็นแล้วนะครับชุดค่ายบางระจันนะครับ <laughs> โอ้โห มีเครื่องขายของหยอดเหรียญด้วยนะครับ <laughs> มีเตาไมโครเวฟด้วยโอ้โห กาแฟหยอดเหรียญ10 บาทก็มีนะครับ <laughs> ไป <laughs> อยู่ไกลมากก็ต้องวิ่งตามนะครับ <laughs> หน่วยงานกู้ภัยนะครับร่วมกตัญญูจิตอาสา นะครับมาช่วยงานหลวงตาบุญชื่นกันเยอะเลยนะครับทางสิงห์บุรี
ให้ยายเนี่ย อะไร
13 กิโลครับอำเภอบางระจัน
พี่น้องในยูทูบผมก็หลายอยู่ ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมถ่ายลงยูทูบปกติ ผมจะไล่ ภาพเพจ
น้ำวางเลยนะครับต้นไม้ทานได้นะครับ เปิดได้ครับเปิดได้ครับ น้ำดึงเลยครับผมเอา
สาธุครับ
น้ำวางเลยครับผม น้ำมนต์ได้ครับ เอาน้ำไปดึงได้ครับน้ำขวดได้นะพี่ดึงขวด
สาธุ
เอาดอกไม้เอาดอกไม้ไป
พี่น้อง
หลวงตาให้ จ้ะ
แกะไปขวดนึงแกะไปขวดนึงเอาไว้ขวด
ครับแกะขวดหนึ่งสองขวดได้เลยนะพี่นะ
ยายเอาไปกินครับ ยายไปครับผม เอาวางเลยครับวางครับวาง วางเลยจ้าวางเลยจ้า วางเลยจ้า
โอ้แต่ว่าคนได้โทรมา
ได้
สวัสดี577ท่านนะครับเช้าวันนี้ขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ มาเร็วนะครับวันเสาร์นะครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับผมครับ ให้หลวงตาพักฉันน้ำหน่อยนะครับครับผม ให้หลวงตาพักฉันน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ
หลวงปู่ฉันน้ำงดถ่ายรูปนะคะงดถ่ายรูปนะงดถ่ายรูปนะถือหน่อยถือหน่อย
เท่าไหร่ละ
350
อ๋อ
โอ้
595 แฟนเพจเยอะมากเลยสาธุ
ของพี่เยอะผมเพิ่งมาเปิดเลย
ครับผม601ท่านแล้วครับ610แล้วโอ้วันนี้วันเสาร์ครับเลยเยอะเร็ว ขึ้นพี่น้องตื่นเร็วนะครับวันนี้ครับ ชื่นใจนะครับทีมงานสิงห์บุรีมากันเยอะเลยนะครับมาช่วยหลวงตากันนะครับ พี่น้องก็ตื่นเช้ากันดีนะครับวันนี้ <laughs> วันเสาร์
ป้าวางได้เลยนะเดี๋ยวมีรถข้างหลังมารับนะครับ ก็ ไลฟ์ทางเพจหน้าพี่น้อง บางครั้งบางทีผมก็จำไม่ได้ทุกคนนะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
สวัสดีทั้ง566ท่านนะครับ เช้านี้หลวงตาบุญชื่นนะครับก็จะเรียกธุดงค์ออกจากวัดปากดงท่าสารตำบลเขาดินอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มุ่งหน้า อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
เพราะว่า ไลฟ์ทาง YouTube นี่พี่น้องจะเข้ามารับชม 1,700 1,800 2,000 ก็มีเนาะ แต่ไลฟ์ทาง
พี่น้องในพื้นที่ทราบไหมครับว่าหลวงตาจะเดินผ่านทางค่ายบางระจันหรือเปล่าครับ
300 ท่านนะครับช่วยแชร์ให้ผมด้วยนะ
ผมไม่มั่นใจไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือเปล่าแต่รู้ว่าจะไปอำเภอบางระจันนะครับจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ไปช่วยกันไปนะครับเป็นสะพานจะได้ไป นะครับพี่น้อง
อืม
ครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยใหม่นะครับมาช่วยหลากหลาย
ทำในสิ่งที่ดี พุทธศาสนาไม่เสื่อมคลายครับผมพี่น้องครับ ในที่ดีไว้ต่อธรรม ใช้ถ่ายทอดพี่น้องรับชมนะครับ ช่วยบอกพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็ พี่น้องหลายคนหลายท่านก็ยังไปรอ
ไม่ผ่านค่ายบางระจันนะครับ
ทางไลฟ์ของ
จะมุ่งหน้าอำเภอบางระจันนะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ไปนะพี่น้อง นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปช่องยูทูบ ก็ไปผ่านวิดีโอไปลงยูทูบเหมือนเดิมนะครับ ลงวัดก็ดูได้ทั้งสองช่องทางเลยนะครับ สวัสดีพี่รถตู้สายลำนะครับ บางครั้งก็คอมเมนต์มาบอกชื่อผมแบบนี้ผมจำได้ครับพี่น้องบางครั้งผมก็จำพี่น้องไม่ได้แล้ว
โอเคครับครับคุณก๊อฟนะครับบอกว่าจะรอกราบหลวงตา
ก็ไม่ค่อยถนัดกับไลฟ์สายเพจนะครับพี่น้อง แต่คือไลฟ์ตั้งนานนะครับ
สามแยก บ้านจ่าครับ ไม่ผ่านทางค่ายบางระจันครับ สาธุครับ
เหนือนะครับ
ดีแล้วครับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่พอจะรู้เส้นทางก็ช่วยกันบอกต่อๆกันไปนะครับ เพราะว่าออสราชบุรีไม่รู้อะไรเลยนะครับ <laughs> พี่น้องถามมาก็ตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับ เลยไม่รู้อะไรนะครับ
ตอนนี้ก็จะ400ท่านแล้วนะครับขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องด้วยนะครับ
อีกนานแค่ไหนเนาะสี่แยกบรรจ่า
สำหรับพี่น้องถามผมไปไกลนะครับผมก็ยังตอบพี่น้องไม่ได้เนาะ
รู้แต่ว่าอีก
นะครับบางครั้ง
12-13 กิโลก็จะถึงบางระจันนะครับ
พี่น้องพวกเรา นะครับว่าจะหนาแน่นไหมถ้าหนาแน่นหลวงตาให้เราไปได้จ้ากดไลค์กดแชร์ให้แก่จ้ำน้ำเด้อสาธุครับพี่ครับขอบคุณครับ พี่น้องแนะนำเข้ามาเนาะ คุณทุกคนทุกท่านนะครับ
เดิน
ไลค์แชร์ให้เราเด้อพี่น้องบอกขอบคุณครับ
ห้องแถว รถจกรถจก โรงเรียนวัดสามัคคีธรรม
ครับพี่น้องก็ดูทุกท่านนะครับ